พาคุณผู้ชมนะคะไปดูอะไรสวยๆงามๆในช่วงฤดูร้อนกันบ้างนะคะ อากาศร้อนแล้วหาอะไรสวยๆงามๆงามจิตงามใจดูกันดีกว่านะคะ อากาศร้อนแบบนี้ดอกไม้สวยนะคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะดอกคูณค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศต้นดอกคูณสวยๆในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกัน ผู้สื่อข่าวเขารายงานมานะคะว่าสภาพอากาศทั่วเมืองเนี่ยถึงแม้จะร้อนทั่วทั้งประเทศ แต่ที่พิษณุโลกก็ร้อนไม่แพ้กัน โดยเฉพาะโดยรวมนะคุณผู้ชมค่ะ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส อากาศร้อนๆแบบนี้ก็เลยทำให้ดอกคูณนี่แหละค่ะ เบ่งบานสวยงามสีเหลืองสดใสแบบนี้นะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ นั่นก็คือถนนสีหราชเดโชชัยค่ะ บริเวณเกาะกลางถนนนะคะ ต้นดอกคูณคือสวยมากนะคะ และมีอีกอีกหนึ่งจุดนั่นคือริมแม่น้ำน่านนะคะ ก็เหลืองทองอลามเหมือนกัน อีกหนึ่งจุดข้างวัดราชบูรณะ บริเวณป้ายพิษณุโลกซิตี้ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณผู้ชมสามารถไปชมความสวยงามของดอกคูณได้นะ
นอกจากจะไปชมความสวยงามแล้วยังเซลฟี่ภาพสวยๆกลับมาได้ด้วยคุณเพราะว่าจะบอกว่าตรงบริเวณนั้นเขาทำว่าพิษณุโลกซิตี้ตอนกลางคืนเนี่ยนะเปิดไฟได้สวยงาม
อืม ใช่ค่ะ
ส่วนตอนกลางวันก็มี
อา
background เป็น
ดอกคูณ
ดอกคูณสวยๆนะคะ ยิ่งหลังสำนักงานเราเนี่ยตอนนี้ใครไปถ่ายรูปได้รีบไปเลยคุณ
ใช
สวย่จริงๆนะคะ
มีอีกหนึ่งจุดด้วยใช่ไหมคุณ บริเวณแยกแมคโคร
ใช่แล้วค่ะ ที่แยกแมคโครสะพานโรงสีเบญจพืชนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก หลังจากทางเทศบาลนครพิษณุโลกไปเนี่ยเขาได้มีปลูกไว้หลายปีแล้ว แล้วก็แต่ละปีเนี่ยนะต้นคูณก็จะมีดอกห้อยระย้าสวยงามทำให้ผู้ที่ขับขี่รถผ่านไปมาที่บริเวณนั้นเนี่ยเพลิดเพลินไปกับดอกคูณที่เป็นสีเหลืองทั่วไปทั่วทั้งบริเวณค่ะ